เรียกว่าเป็นที่นิยมของคนทั่วไปนะครับนั่นคือมะม่วงนั่นเองเป็นมะม่วงที่นำสายพันธุ์มาจากประเทศกัมพูชานะครับพันธุ์แก้วขมิ้นนะครับซึ่งมาปลูกในไทยโดยการพัฒนาของภาควิชาพืชสวนคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีที่มีการเข้าตรวจสอบการออกผลของมะม่วงแก้วขมิ้นในไร่บริพัตรเก็บตัวอย่างไปตรวจสอบตรวจสอบเปรียบเทียบนะครับระหว่างมะม่วงแก้วขมิ้นที่ปลูกในไทยและที่ปลูกในกัมพูชาซึ่งเป็นเจ้าของสายพันธุ์เดิมซึ่งการตรวจสอบก็พบว่าผลมะม่วงแก้วขมิ้นในประเทศไทยมีคุณค่าทางโภชนาการมากกว่าโดยเฉพาะสารต่อต้านอนุมูลอิสระครับ
ค่ะ ไร่บริพัตรถือเป็นเกษตรกรรายแรกของไทยนะคะที่นำพันธุ์มะม่วงแก้วขมิ้นมาปลูกค่ะมีผลผลิตออกสู่ตลาดมากว่าสองปีแล้วซึ่งคุณบริพัตรทันอุดมเจ้าของไร่เล่าให้ฟังค่ะว่ามะม่วงแก้วขมิ้นทนแล้งได้ดีที่ผ่านมาในสภาพอากาศของไทยมีหนาวจัดร้อนจัดและภัยแล้งล่าสุดก็พายุฤดูร้อนนะคะมะม่วงหลายสายพันธุ์ที่ปลูกไว้ก็ได้รับผลกระทบเสียหายเป็นอย่างมากทีเดียวค่ะแต่มะม่วงแก้วขมิ้นไม่ได้รับผลกระทบใดๆความแห้งแล้งยังทำให้ผลผลิตออกมามากกว่าปีที่แล้วซะด้วยซ้ำที่สำคัญนะคะไม่ได้มีปัญหาเชื้อราโรคในมะม่วงปลูกดูแลง่ายมากค่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของเกษตรกรผู้ที่สนใจนะคะลองหันมาปลูกมะม่วงแก้วขมิ้นเพื่อเศรษฐกิจกันค่ะเป็นพืชที่มีความเสี่ยงน้อยราคาก็สูงด้วยเป็นที่ต้องการของตลาดหากหันมาปลูกมะม่วงพันธุ์นี้กันเยอะๆเนี่ยเขาเชื่อว่าจะทำให้ไทยลดการนำเข้ามะม่วงสายพันธุ์นี้ได้อีกด้วยนะคะ
ดูลูกมะม่วงที่ออกมานี่น่ารับประทานนะครับไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นมะม่วงที่เกิดในช่วงภัยแล้งนะครับถ้าไปดูพืชอื่นนี่บางส่วนเนี่ยยืนต้นตายแต่นี่นี่ลูกดกเขียวน่ารับประทานทีเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม เมื่อวานนี้ไปเดินตลาดมาเห็นพันธุ์นี้เลยค่ะก็ไม่แน่ใจว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรเพราะมีขายแทบจะทุกร้านเลยเดี๋ยวต้องไปลองชิมดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง
อืม ครับ อืม ครับ ใช่แล้วนำมาบอกท่านผู้ชมให้ฟังนะครับ
ใช่เพื่อจะได้บอกต่อกันแล้วก็นำไปพัฒนาสายพันธุ์รวมไปถึงนำมาจำหน่ายกันด้วยนะคะ
ครับ
ไปดูอีกหนึ่ง